สวัสดีครับ พบกับ Doonoobch Channel ยังอยู่กันในเกม grayzonewarfare นะครับ และ quest ที่เราจะทำวันนี้นะครับ เป็นของ Artisan นะครับ ชื่อว่า Invader from Afar นะครับ ภารกิจนี้เราจะต้องไป 2 จุดนะครับ ใน map ที่ชื่อว่า Sawmill นะครับ ตามพิกัดนี้เลยครับ จุดแรกที่ผมเข้ามานะครับที่ Warehouse นะครับ ก็จะเป็นการวิ่งเข้ามาในโรงไม้นะครับ แล้วก็มองหาเตียงนะครับ ที่มีเลือดเพียงเท่านี้ก็จะผ่านภารกิจที่1นะครับ หลังจากนั้นเราออกมาเพื่อวิ่งไปออฟฟิศนะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับ Warehouse นี่เอง เมื่อเราเข้าไปในอาคารออฟฟิศนะครับ ก็ให้เราเก็บเอกสารออกมา เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถกลับฐานไปส่ง quest ให้กับ Artisan ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจช่อง DooNoob ด้วยนะครับ